ครับ เราจะเห็นเรื่องราวสองสามอย่างหนึ่งก็คือการหลีกทางของพรรค
อ่ะ
ร่วมรัฐบาลเนี่ยทำไมต้องหลีก
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าของพื้นที่เขาหลีกให้แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เขาจะส่งลงเก็บคะแนนเหมือนกันหรืออยู่กับกับกับ
อืม ก็ก็เก็บ แต่ว่าต้องต้องดูว่าเก็บคะแนนเพื่อหวังผลเรื่อง
บางสถานการณ์ อ่า
ไอ้นั้นไอ้นั้นก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง
ปาร์ตี้ลิสต์ของเขา นะครับเหมือนเหมือนกันอันนี้มันไม่ถึงปีเขาก็ยังกลัวว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ถ้าหักไปแล้วจะทำให้ลดจำนวน
อ่า จะทำให้
ตอนนั้นใช่ไหม
สส
ไอ้ไอ้นี่ถือว่าเป็นเศร้าแรก
ครับ
ไอ้นี่คือเศร้าแรก
ในเกมเศร้าแรกเศร้าแรกของระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับ
อ่า
ประชาธิปัตย์ว่าด้วยเรื่องของมารยาททางการเมืองปีที่ผ่านผ่านหลังจากมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ยังมีการเลือกตั้งซ่อมในหลายจังหวัดพี่ช้างถือว่าแบบนั้นมันมันเป็นมารยาทเป็นอะไรไหม
ครับ ครับ หลายจังหวัดนะ เอ่อมัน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 จะแยกกันสองสองสามส่วนอย่างนี้นะครับ
หลบหลีกกันไหม ครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้า ไม่ใช่ของพื้นที่
ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่นะ
เดิมไม่ใช่ของพื้นที่เดิมแล้วก็เขาไม่เจรจากันเนี่ยนะ บางอันเนี่ยช่วงปีแรกๆเนี่ย
ครับ
มันหนึ่งปีแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการช่วงชิงปาร์ตี้ลิสต์ในการคำนวณ
เออเพราะมีผลในการคำนวณ
มีผล
เพราะฉะนั้นการส่งสสเพื่อไปลงคะแนนแล้วเอาคะแนนมาบวกคะแนน
ก็ก็ ก็กรณีของ ภาคเหนือ
เอาลำปางก่อนลำปาง
ลำภาคภาคเหนือเนี่ยมันจะมีสองที่เชียงใหม่
อ่า เชียงใหม่กับลำ
เชียงใหม่กับลำปางแต่เชียงใหม่เนี่ยมันเริ่มที่แรก
ลำปาง เออ
ที่แรกในการเลือกตั้งซ่อม
เชียงใหม่ตอน
เพราะคุณสุรพลเกียรติชยากร
อืม
นะที่กกตให้ใบใบส้ม
อืม
ใบส้มแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เลือกใช่ไหม
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ส่งใครไม่ได้
อืม
พรรคเพื่อไทยก็หันไปสนับสนุนอนาคตใหม่จำได้ไหมฮะพลังประชารัฐก็ส่งลง
อ่า
อืม
นะ ประชาธิปัตย์ก็ส่งลง
ก็ไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรเนื่องจากว่า ตอนนั้นเนี่ยถ้าไม่ส่งลงเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์หายนะ
คือทั้งประชาธิปัตย์
อ๋อคะแนนคะแนนที่เข้ามาและทำให้
ถูกมันมันถูกคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ใหม่
คนปาร์ตี้ลิสต์
นะเนื่องจากว่าจะเห็นได้ว่าพอประชาธิปัตย์ส่งลงเนี่ยเขาได้ปาร์ตี้ลิสต์เพิ่มหนึ่งคนคือคุณจิตภัทร
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อ
จำได้ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วพลังประชารัฐแม้จะแพ้ในการเลือกตั้งเพราะคะแนนห่าง
อ่า
เนื่องจากคะแนนของเพื่อไทยบวกกับคะแนนอนาคตใหม่
ไป
อืม
มันห่างเยอะ
ไกลเลยอ่าฮะ
อืม
และแต่ว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์พลังประชารัฐได้เพิ่มหนึ่งคน
อ่า
อืม
มันเลยไม่มีเรื่องไง
ครับไม่มีเรื่อง
อ่า
ไม่มีเรื่องเพราะทั้งสองคนได้
มาลำ
อันนั้นที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ลำปางลำปาง
มาที่ลำปางเลือกตั้งซ่อม
เลือกตั้งซ่อมลำปางนะครับพลังประชารัฐส่งคนสมัครเดิม
อ่า
อืม
นะแล้วก็ไปประกบคู่เพราะเพื่อไทยซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่หลีกเลย
ครับ
หลีกทางให้
หลีกทางไม่ใช่หลีกทางให้คงไปเจรจาอะไรกันไม่รู้
อันนี้หลีกทาง
อ่า
นะแล้วก็ฝ่ายค้านก็เลยเลยส่งเสรีรวมไทย
ครับ
นะ
อืม
ได้คะแนนประชาธิปัตย์ไม่ส่ง
ครับ
อันนี้ประชาธิปัตย์ไม่ส่งนะครับ
ไม่ส่งเพราะไม่มีคนหรือว่าเป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าพลังหนึ่งไม่มีผลต่อปาร์ตี้ลิสต์แล้วเพราะเลยหนึ่งปี
อ๋อโอ
นะครับสอง
เลยไม่จำเป็น
เคครับ
เนี่ยเขาพอไม่เลยมีผลต่อปาร์ตี้ลิสต์เขาเลยบอกว่าอ้าวพลังประชารัฐก็ส่งไป
พลังประชารัฐส่งสุดท้ายพลังประชารัฐได้สสมาหนึ่งคนในพื้นที่ลำปางคราวนี้
สุดท้ายก็ ชนะด้วยนะ สมุทรปราการนี่มาสมุทร
มาดูสมุทรปราการนี่ก็เป็นตัวแปรอีกเหมือนกัน
สมุทรปราการเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็ปล่อยให้
ครับ หลีกทางเลย
คุณกรุงศรีวิไล
หลีกหมดเลย
คุณกรุงศรีวิไลเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาชื่อกรุงศรีวิไล
ครับ
สุทินเผือกนามสกุลผมจำไม่ได้เมื่อก่อนเราเรียกกรุงศรีวิไลอย่างเดียวนะ
สุทินเผือก <laughs> ครับครับครับ
คุณกรุงเนี่ยเขาโดนใบเหลือง
อืม
แล้วก็เป็นเจ้าของพื้นที่
อืม
อ่า
แล้วก็ พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรครวมทั้งประชาธิปัตย์เลยบอกว่าหลีกทางให้เลย
อ่าคุณลงไปเลย
เออ เนี่ยหลีกหมดเลยหลีกหมดเลย
ลงไปเลย
อ่า
เพราะอะไรแล้วจะเห็นว่าฝ่ายค้านแย่งกันเอง ฝ่ายค้านนะ
ตอนนั้น ฝั่งนี้ไม่ยอมหลีกกัน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ยอมหลีกเพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทย
เสรีรวมไทย
มาหมด
พี่โอพี่วีถ้าสามคนนี้รวมคะแนนชนะไหม
ดูคะแนนนะ เออ ชนะชนะชนะเลยเนี่ยชนะเลย
ชนะ
และถ้าประชาธิปัตย์ลงไปเนี่ย
แพ้
ไปไปตัดคะแนนทางนี้
แพ้ แพ้
ไปตัดคะแนนจากพรรคพลังประชารัฐ
อ่า อ่าเพราะฉะนั้น อ่าเขาเลยไม่ลง
ครับ
อ่า
นี่คืออ่า
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
กำแพงเพชรล่ะครับกำแพงเพชร
กำแพงเพชรก็เหมือนกันกำแพงเพชรเนี่ย
กำแพงเพชร อืม
จำได้ไหม
อ๋อ
พันตำรวจโท
ไวยพจน์
ไวยพจน์อาภรณ์รัตน์เนี่ยนะครับโดนคดีไ
อืม
อ่า
อ้คดีบุกไอ้การประชุมซัมมิตใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อใช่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 
ครับ
ที่พัทยา
อืม
ก็พ้นจากสสไป
ครับ
ส่งลูกชายเข้ามาแทน
นะครับส่งลูกชายลง นะ
อืมนี่
อ่า
แล้วก็คู่แข่งก็คือเพื่อไทย
อัน
นะครับเป็นคู่
อ๋อ
ไอ้ตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
แข่งเดิม
โอ้นี่
หลีกทางหรือว่าไม่ส่ง
หลีกหมดเลย
หลีกแล้วดูหลีกแล้ว
หลีกหลีก
เป็นมารยาททางการเมือง
หลีกทางไม่ใช่หลีกภัย
<laughs> หลีกทางอีกแล้วดูดิ
เป็นมารยาททางการเมือง
ครับดูดิหลีกให้ไปพลังประชารัฐอีกแล้วเนี่ย
อ้าวถ้าประชาธิปัตย์ส่งอ่ะก็มีมีสิทธิ์ไปตัดคะแนนไง
โอ้มีลุ้น มีลุ้นแพ้
โอ้นี่มันลุ้นกันแข่ง
ครับ
ชนะกันแค่สี่หมื่นห้า
คือการ การส่งการส่งเนี่ยนะประชาธิปัตย์ก็รู้อยู่แล้วหรือพรรคร่วมรัฐบาลก็รู้อยู่แล้วโอกาสชนะไม่มีแต่
อืม
อ่า
ถ้าส่งเพื่อจะเอาคะแนนนิยมเฉยๆเนี่ยนะมันไปตัดคะแนนเขา
เออเพราะเพราะตอนนี้ไม่มีผลของปฏิริษีแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ไม่มีแล้ว
อ่ะ
พี่ช้างแสดงว่าเวลาที่พิจารณาในเรื่องมารยาททางการเมือง
อ่ะ
มีว่าด้วยเรื่องของการที่โอกาสจะได้และไม่ได้ด้วย
ถูกต้องเพราะว่าถ้าได้มีโอกาสจะได้หรือไปตัดคะแนนเขา
ถูกต้อง เห็นยัง ครับ
นะครับ
กำแพงเพชรพรรคร่วมหลีกทางให้พลังประชารัฐ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเป็นยังไงขอนแก่นขอนแก่นมาขอนแก่นขอนแก่นเอาหลีกทางแล้วเหรอ
เหมือนกัน เหมือนกันขอนแก่นพลังประชารัฐ ก็หลีกทางให้หลีกทาง้ให้นะครับก็ส่ง
โอ อืม
ส่งคุณสมศักดิ์คุณเงิน
คุณสมศักดิ์ อ่า
ลงและคุณสมศักดิ์ชนะเพื่อไทยคือคุณธนิก
อ่า เฉียดฉิวนะชนะเฉียดฉิว
มาศรีพิทักษ์จาก
สองพันคะแนน
อืม
โอ้ยสี่หมื่นสองกับสามหมื่นแปดไม่กี่คะแนนนะ
เนี่ย
สองพันคะแนน
ครับ
แล้วถ้าพรรค
โอ้โห
โอ้
ร่วมรัฐบาลส่ง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ไปตัดคะแนนกันเองเป็นไง
ใช่ใช่ เออ
โอ้โหมีมีโอกาส
อ่า
พลิกเลย
พรรคร่วมรัฐบาลหลีกทางพลังประชารัฐอีกแล้วเอามาจังหวัดใกล้ๆกทม
เอา
นครปฐม
นครปฐมเป็นยังไงนครปฐมโอ้
นครปฐมเนี่ยนะครับคุณประเดิมชัยนะเจ้าของพื้นที่เดิมเนี่ยต้องบอกว่าเป็น
อืม
อ๋อ
พี่ใหญ่
อนาคตใหม่
ครับ
อ่า
อนาคตใหม่นะแล้วเสียชีวิตใช่ไหม
อ่า ใช่
นะป่วยเสียชีวิต
ครับ
แล้วก็ต้องเลือกตั้งใหม่
หรือว่าป่วยไม่ได้เสียหรือว่ายังไงเนี่ย
อ่า
ป่วยหรือเสียเสียไหมป่วยแล้วก็ไม่สามารถทำหน้าที่ได้ก็ลาออก
ป่วยแล้วละแล้วสละเออป่วย อ่าใช่ใช่ป่วยใช่ถูกต้องครับ
ลาออกแล้วก็ส่งคนใหม่เข้าไปนะครับ
ครับ
นะของอนาคตใหม่ตอนนั้นยังเป็นอนาคตใหม่อยู่
อนาคตใหม่ตอนนั้นส่งคุณไพรัชโชตินะครับ จันทรขจร
อ่า
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตัวเต็งเก่งหนึ่งแต่บ้านใหญ่ตัดสินใจส่งคุณประเดิมชัย
อ่า
สะสมทรัพย์
ครับ
อ๋อนี่พรรคนี่ก็
ประชาธิปัตย์ก็ลง
ถือว่าร่วมรัฐบาลด้วยกันไหม
อ่า
ร่วมรัฐบาลแต่ว่า
เออ
แต่ว่าไปชิงเก้าอี้ของพรรค
เออทำไมวะ
คือเขาไม่ใช่เจ้าของพื้นที่
คู่แข่ง อ๋อ
อ๋อเออใช่
ไม่ใช่เจ้าของพื้นที่นะ
เจ้าของพื้นที่คือคืออนาคตใหม่
เจ้าของพื้นที่อนาคตใหม่
อ่า
เอออ๋อถ้าไม่ใช่ของพื้นที่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นแชมป์เก่าเนี่ยในพรรคร่วมกัน
อ่า ไม่เป็นไร ถูกในมารยาทไม่ได้
มันควรมีมารยาท
อันนี้เฉพาะในส่วนของว่าด้วยเรื่องมารยาททางการเมืองอย่างเดียว
ครับ
ครับ
เราจะเห็นเรื่องราวสองสามอย่างหนึ่งก็คือการหลีกทางของพรรค
อ่ะ
ร่วมรัฐบาลเนี่ยทำไมต้องหลีก
ครับ
ถ้าเป็นเจ้าของพื้นที่เขาหลีกให้
อืม
แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของพื้นที่เขาจะส่งลงเก็บคะแนนเหมือนกันหรืออยู่กับกับกับ
ก็ก็เก็บแต่ว่าต้องต้องดูว่าเก็บคะแนนเพื่อหวังผลเรื่องปาร์ตี้
บางสถานการณ์ อ่า
ไอ้นั้นไอ้นั้นก็อีก
ลิสต์ของเขา
อีกเรื่องหนึ่ง
นะครับเหมือนเหมือนกันอันนี้มันไม่ถึงปีเขาก็ยังกลัวว่าคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ถ้าหักไปแล้วจะทำให้ลดจำนวน
อ่า จะทำให้
ตอนนั้นใช่ไหม
สส
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ถือว่าเป็นเศร้าแรก
ครับ
อันนี้คือเศร้าแรก
ในเกมเศร้าแรกเศร้าแรกของระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับ
อ่า
ประชาธิปัตย์ว่าด้วยเรื่องของมารยาททางการเมืองแต่ในเกมสามเศร้ายังมีพลังประชารัฐกับอีกพรรคหนึ่ง
ครับ ไม่ใช่พลังประชารัฐทั้งพรรค
เอออ่ะ
สามปอ
สามปอนะ
อันนี้คราวนี้สามปอ
สามปอ
กับภูมิใจไทย
กับภูมิใจไทยเลยนี่เลย
อันนี้เฉพาะแบบ
ครับ
กับสามปอซึ่งเป็นแกนนำนะ
สามปอนี่อยู่เหนือพรรคพลังประชารัฐ
ใหญ่กว่าอีกเหรอ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าพลังประชารัฐอีกเหรอ
อ่า
โอ้ภูมิใจไทยสู้กับสามปอ
ครับ ใช่ครับ
เออ
พี่วีเกมนี้ใครไม่ถอยเนี่ย
ทั้งคู่แหละไม่ถอย
ทั้งคู่ไม่ถอย
ทั้งคู่ไม่ถอย
อ่า
ไม่ถอยกันเพราะเรื่อง
เรื่องของสายสีเขียวเนี่ยไม่มีทางถอย ตอนนี้ถึงตอนนี้นะยังไม่มีทางถอย
ผมผมเคยบอกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็พี่โอพี่วีผมบอกว่าในเดิมมารยาททางการเมืองในการร่วมรัฐบาลในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะมีหลักปฏิบัติอยู่ว่าถ้ากระทรวงนี้ ใครเป็นเจ้าของพรรคไหนเป็นเจ้าของหรือกลุ่มไหนเขาดูแลอยู่ เขาจะพรรคการเมืองอื่นเขาจะไม่แย้งข้ามกระทรวง
ไม่แย้งเหรอ
เพราะถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของเขา
เป็นแนวนโยบายของเจ้ากระทรวง
เป็น อ่าเป็นแนวนโยบายเก้ากระทรวงถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงอะนะ
อืม
ทีนี้ถ้าการไป interfere หรือการไปแย้งข้อเสนอ นะมันทำให้คุณผิดมารยาท
อันนี้คือเก็บมารยาทเหมือนกัน
มีมารยาทเหมือนกัน
แต่ถ้าคุณเห็นด้วยคุณควรคุยนอกรอบก่อน
คุยคุยกันก่อนพี่ครับเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะอย่างนี้
เล็กๆเล็กๆก่อน พี่ว่าแบบนี้แบบนี้นะครับ
มันไม่มีใครไปค้านกลางครม.
อืมแต่นี่ครับ
โอ้
แต่พอ
อันนี้ปฏิบัติการนี่
พอการไม่คำนึงถึงการร่วมรัฐบาลกันครับ
อ่า
เวลาที่คุณอนุพงศ์รายงานเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียว
อนุการ
อ่า
นะคุณอนุพงศ์ในฐานะเจ้ากระทรวงกระทรวงมหาดไทยกำกับกทม
กำกับกทม
อ่า
นะคุณศักดิ์สยามชิดชอบ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีคมนาคมพรรคภูมิใจไทย
อ่า
ก็ทำหนังสือตอนแรกสนับสนุนตลอดตอนหลังพอมีปัญหาเรื่องการคัดค้านสายสีส้ม
ครับ ซึ่งบังเอิญ
มันจังหวะตรงกันพอดี
<laughs>
แล้วก็เลยทำให้คุณศักดิ์สยามเปลี่ยนความคิด
อืม
นะเราเคยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่หนังสือที่สิบหกพยจำแม่น
ครับ ก็ทำให้ไปค้านคุณอนุพงศ์
พอค้านคุณพงษ์ปั๊บ
ในที่ในที่ประชุมครม.ด้วยนะ
ถูกต้องพอค้านคุณพงษ์ปั๊บมันมีหลายเรื่องที่กระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามเสนอคุณอนุพงษ์ค้านในครม.เหมือนกัน
ครับ อ่า
ล่าสุดวันอังคารที่ผ่านมาเรื่องอะไรพี่โอ
รอบก่อนโน้นเนี่ยผมจำได้คุณอนุพงษ์เนี่ยค้านเรื่องของแผนฟื้นฟู
รอบก่อนนู้นเลย
แล้ว
ขสมก
อ่า
เออ
ไปรอบหนึ่งแล้วนะ
เออใช่
อ่าจำจำได้ไหม
เอออ๋อทิบินี่มามาโอราน
ครับ
อ่าที่จะฟื้นที่จะ ปรับโครงสร้างใหม่ฟื้นฟูต้องถอนออกจากครม.
โครงสร้าง
อ่าถอนออกมาเลย
อ่าล่าสุดโดนไปอีกดอกอีก
ล่าสุดเป็นเรื่องอะไร
เรื่องรถเมล์
รถ
รถเมล์ อี วี
มี
โดนอีกเหรอ
คุณไหม
ก็คือมีการเสนอว่าขสมกจะทำรถเมล์ อี วี
อ่า
เพราะเพื่อที่จะแบบว่าโละรถเมล์เก่า
ครับ
แล้วบอกว่ารายงานต่อคณะรัฐมนตรีว่าค่ารถเมล์สามสิบบาทตลอดสาย
ตลอดสาย
มีเสียงจากคุณอนุพงษ์ทันทีว่าสามสิบบาทแพงไปไหม
เพราะ
เพราะ
ประโยคนี้
พรรคภูมิใจไทยเนี่ย
เคยค้าน
เขาไปค้านด้วยการไปฟ้องศาลปกครอง
ครับ
ว่าการที่รถเมล์รถไฟฟ้าสายสีเขียวสามตอนจะเก็บตลอดสายหนึ่งร้อยสี่บาทอันนี้คือข้อเสนอของกระทรวงไอ้กรุงเทพมหานครนะ
อ่า กรุงเทพมหานครอ่า
ก็ไปฟ้องศาลปกครองว่าแพงไปขอให้ระงับ บรรเทาอะนะคุ้มครองไม่ขึ้นราคา
อ่า
คือไม่ใช่หนึ่งร้อยสี่บาทอย่างเดียวนะขนาดหกสิบห้าตอนนั้นที่ตามแผนฟื้นฟู
อ่ะ ครับ
คมนาคมโดยกรมรางยังเขียนเลยว่าสามารถแพงไปลดได้ต่ำกว่าหกสิบห้าอีก
แพง
อันนี้กรณีในครม.เนี่ยลุงลุงป๊อกบอกว่าสามสิบบาทแพงไปไหม
ไม่ใช่บอกว่าแพงไปถามแพงไปไหม
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าพี่โอพี่โอพี่ช้างในศึกสามเศร้าเนี่ยหรือว่าเรื่องของรถไอ้ไอ้รถลาไอ้รถไฟฟ้าสีเขียวสีนู้นสีเนี่ยมันยังอยู่ในเวทีซักฟอกที่จะเกิดขึ้นในที่สิบหก
โอ้โห
น่ะ
สิบหกพอไอ้สิบหกกุมภาแน่นอน
โอ้พี่ช้างถ้าสถาน
เกมสามเศร้ามันถูกออกจากข้างนอกไปอยู่ข้างในสภา
นะ
มันจะเป็นแบบนั้น
แต่ผมแถมให้อีกเรื่องนะ
ว่า
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวความขัดแย้งไม่ขัดแย้งนะ
อ่า
เรื่องการจัดหาวัคซีน
อืม
ตอนนี้นายกเร่งกระทรวงสาธารณสุขน่าดูเลย
อ่า
นายกก็คืออีกปอนนะ
มีผลอ่ะ เออ
ปอประยุทธ์เนี่ย
อ่า
เร่งกระทรวงสาธารณสุขว่าทำไมชักช้า
อืม
ต้องได้เร็ว
ครับ
ได้เร็วเพราะว่ามันเกิดกรณีอย่างนี้พี่โอพี่วีมันเกิดกรณีที่เดิมเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขวางแผนว่าจะได้วัคซีนพิเศษมา ห้าหมื่น โดส
อ๋อที่จากตะวันออกไออเมริกาใต้
ไม่ใช่
จากอ๋อจาก
จากอิตาลี
ยุโรปยุโรปอิตาลี
อืม
จากอิตาลี
โรงงานแอสตราเซเนกาที่อิตาลี
เพราะไปผลิตที่อิตาลีครับ
อ่า
ปรากฏว่าแผนของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าจะได้นี้มาห้าหนึ่งโดส
อ่า
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าใครบอกนะ
อ่า
ว่าจะฉีดวาเลนไทน์เลย
ครับ
อืมอืม
วันที่สิบสี่
ใช่ใช่
ไม่รู้ใครอ่ะ
ไม่รู้ใครแต่ว่าปรากฏว่ามีคุณอนุทิน
อ่า
ชาญวีรกุลรัฐมนตรีสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปให้สัมภาษณ์บอกว่าโอ้เราได้แน่และจะฉีดได้แน่เดือนกุมภาพันธ์
เดือนกุมภา
นะแต่ไม่ได้บอกว่าวันที่สิบสี่
อ่าบอกว่าเลื่อนอาจจะเป็นปลายเดือนอืม
ที่เหตุผลเพราะได้แน่เนี่ยเพราะเราตกลงกับโรงงานแอสตราเซเนกาในอิตาลีแล้ว
อืม
ฉับพลันที่คุณอนุทินพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ประเทศอิตาลีบอกโรงงานในอิตาลีบอกเอ็งอย่าส่งไปนะ
ครับ
เอา
โดนเลยจบเลย
ก็ยังไม่ทำสัญญานะมาพูดก่อนนะ
โอ
อ๋อก็อาจจะเป็นประเด็นในการซักฟอกก็ได้
้
ไม่รู้
อ่าไอ้นั่นกรณีของคุณอนุทินแต่เขาบอกว่าในศึกซักฟอกที่จะเริ่มต้นในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
ครับ
มันมีตอนนี้มีรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันมีข้าราชการในกระทรวงด้วยกันให้ข้อมูลฝ่ายค้านนี่เลย สามสี่ ปมเรื่องหลักเนี่ยอันแรกอันแรกก่อนพี่ช้างพี่โอรู้ดีว่ารัฐมนตรีบางพรรคกลัวรัฐมนตรีให้ข้อมูลในฝ่ายค้านเนี่ยคือรัฐมนตรีอะไร
ผมไม่รู้รัฐมนตรีอะไร
นั่งใกล้ๆกันห้องกัน
ผมไม่รู้ว่ารัฐมนตรีอะไรแต่รู้ว่าเป็นเรื่องสีเขียว
เออ
สีเขียวด้วย
อ่า
ผมก็ทราบเหมือนกันว่า
อยู่
เขามีการหวั่นระแวงว่า รัฐมนตรีที่ร่วมครม.เนี่ยจะนำบางเรื่องไปให้ฝ่ายค้านสอย
อ่า
และเอกสารบางส่วนผมได้ยินว่ามันถึงมือไปแล้วครับ
ไอ้นี่น่าจะเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีแถวกระทรวงคมนาคมหรือไม่ไม่รู้นะหรือว่ารัฐมนตรีช่วยคมนาคมนั่งติดกันให้ข้อมูลข้อมูลหรือเปล่าเนี่ยไปสืบกันเองผมไม่แน่ใจผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
ผมไม่รู้นะ
รัฐมนตรีบางคนกลัวข้าราชการวางยาให้ข้อมูลฝ่ายค้านตอนนี้เพราะไปแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรมเขาบอกนะแล้วเอาข้าราชการนี้เอาข้อมูลให้ฝ่ายค้าน
คือ คือพี่วีไม่ต้องกลัวการอภิปรายทุกครั้งนะในอดีตมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าข้าราชการเนี่ยเวลาแต่งตั้งไม่ได้รับการโปรโมท
มันจะเป็นแบบนี้ อ่า
เป็นตลอดเลยนี่
นะหรือแบบว่านักการเมือง
อกหักอกหักอืม
นะไปเอาคนอื่นข้ามหน้าข้ามตา
อืม
และคนที่มีข้อมูลดีที่สุดว่ารัฐมนตรีทำอะไรทุจริตทำอะไรไม่ชอบเนี่ยนะ
อ่า
คือข้าราชการ
เออ
ตอนนี้ระทึกกันอยู่
ครับ
ในบรรดารัฐมนตรี ว่าจะมีหอกข้างแคร่ตามสอยครับ เฉพาะในพรรคเดียวกันพี่วี
ครับ
ในพรรคเดียวกันก็ระแวงกัน
อ่า
ว่าจะมีคนบางคนเอาข้อมูลบางอย่าง
ให้
เพื่อไปสอยรัฐมนตรีคนนั้น
ไอ้นี่นะ
ให้ล่วงลงมา
อันนี้อันนี้
ไอ้นี่น่าจะพลังประชารัฐ
อันเนี้ยผมบอกเลยนะเพราะว่าพลังประชารัฐเนี่ยเขาวันสองอาทิตย์ก่อนเนี่ย
อ่า
เขาขู่กันเองแล้ว
ใช่ไหม
ว่าจะเอาไม่เราโหวตสวนไอ้คนนี้เลย
อ่า
อ่าอันนี้ก็บอกว่าไม่พอใจ
อืม
อ่า
รัฐมนตรีคนนี้
ครับ
ของดออกเสียงได้ไหม
อ่า
อ่าอันนี้บอกว่ามีห้าสิบชื่อแล้วจะโหวตสวน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
ถามถามว่า
นั่นแหละนี่แหละนี่แหละ
อ่า
โดยมารยาทเนี่ยเขาโหวตสวนไม่ได้หรอกแต่ให้ข้อมูลฝ่ายค้านได้
อ่า
นี่แหละคนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้แหละรัฐมนตรีบางคน เกรงข้อสอบครอบจักรวาล
อ่า
เออ
หนึ่งในสามปอ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ที่ครั้งก่อนที่ครั้งก่อนไม่ได้ไม่ได้พิปราย
อ่า พี่โอ
เออ
พี่วีเขาไม่ต้องเกรงข้อสอบ
ครับ
อ่า
ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มีข้อสอบรั่ว
มี เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไอ้เรื่องข้อสอบสำหรับคนที่พี่วีว่าเนี่ยนะ
แล้ว
ว่ารอบที่แล้วไม่มีการอภิปรายถึง
เวลาหมดเวลาหมด
รอบนี้ไม่ต้องเกรงข้อสอบมีคนเอาข้อสอบไปให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
รอลุ้นอยู่ว่าถึงเวลาเนี่ยจะอภิปรายถึงตัวท่านหรือเปล่า
เพราะต้องเข้าใจว่าลุงป้อมไม่ได้กำกับไม่ค่อยกำกับอะไรเป็นพิเศษครั้งนี้
มันดู
ตอนนี้มันกำกับปัญหาใหญ่เลยแรงงาน
เลยต้อง เพราะนั้นเลยต้องเหวี่ยงแหไว้ก่อนไงครอบจักรวาลไปก่อนนะครับนั่นคือศึกของซักฟอกพี่โอ
ครับ อ่า
ตอนนี้อีกตัวหนึ่ง สิ่งที่รัฐบาลดึงเกม เพื่อป้องกันบรรเทาเยียวยาไม่ให้กระแทกไปที่รัฐมนตรี คือการขอเอกสารขอเงื่อนไขตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างละเอียดยิบว่ากันว่าทีมงานลุงชวนเมื่อยตุ้มเลย
ต้องส่งเอกสาร
เออเออเออ
ครับเกมศึกซักฟอกที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกชื่อถ้าดูตามที่พี่โอพี่ช้างพูดแล้วสนุกแน่นอนเพราะต้องมีข้อมูลฝ่ายเดียวกันให้กับฝ่ายค้านมีทั้งข้าราชการเองที่ไม่พอใจให้กับฝ่ายค้านคนในพรรคด้วยกันก็ระแวงซึ่งกันและกันซึ่งผลออกมาก็ต้องมาดูต่อไปว่าจะสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าเป็นศึกทุกครั้งที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นอาจจะมีข้อมูลได้รู้ได้เห็นได้กระจ่างกันพอสมควรนะครับไอ้นั่นคือเรื่องของศึกซักฟอก